มาแล้วทุกคน
และนี่คืออีกหนึ่งความเจริญนะฮะพาสาวลาวมาดูความเจริญของประเทศไทยวันนี้อยู่กับสาวน้ำสบายดีน้องลา
สบายดี สบายดี
หลายๆคนอาจจะฮู้นะฮะสาวน้ำสาวลาวอินดีวันนี้มาเบิ่งความเจริญของประเทศไทยมุมนี้เห็นบ่เนาะเห็นบ่
เห็นสวยมาก รถไฟกำลังมา
งามบ่ โอ้โห ขนาดฝรั่งต่างชาติเขายังตะลึงเลยน้องน้ำเอ้ย มุมนี้สวยงามมากเลยมุมนี้ โอ้โหวิวนี้มันแบบ สุดยอดมากเลย
งามแฮงพี่น้อง วิวสวยสวย
ฝั่งนี้น้องน้ำเห็นไหม ประเทศเจริญต้องเป็นแบบไหน
แบบนี้แหละ
แบบไหนแบบนี้
แบบนี้นี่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  นี่
อ่ะน้องน้ำถามอีลีน้องน้ำน้องน้ำรู้จักเขมรไหม
โดย โหอยู่
อ่า และเคยไปเขมรไหม
เคย
อันนี้ฟังจากปากสาวลาวนะที่เคยไปเห็นเขมร อ่า
อยู่ไกลก็จะไร
และประเทศเขมรเป็นยังไง
ประเทศเขมรกะ กับก็สิต่างจากประเทศไทยเนาะเขาสิเว้าก็ต่างจากประเทศลาว
เอาคือเจริญป่ะ
บอกบ่ได้ว่ะเป็นความลับ <laughs> ไปเบิ่งในคลิป
แสดงมาประเทศเขมรเจริญนี่น้องน้ำเคยไปประเทศเขมรแล้ว เนี่ยตอนเนี้ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ย เห็นไหมน้องน้ำตึกที่มีรูปทรงแปลกตา
ค่ะ ค่ะพี่
เจริญไหมน้องน้ำอ่ะถามจริงเจริญไหม
โอ้สนามบ่สนามอยู่แอฟริกาบ่หรือว่าอยู่ยุโรปบ่ตอนนี้
อ่ะถ้าสมมุติให้สาวน้ำสาวลาวนะ
รู้สึกว่า
อ่ะ present และอธิบาย นะเหมือนเหมือนเป็นพิธีกรอะ ทำได้ไหม
ก็ ให้ให้เว้าจั่งใดแหละกะ
คือสิ่งที่เราเห็นนะ
อ๋อก็ก็เจริญค่ะ
เขาถามว่าเราเคยมาจุดนี้หรือยัง
บ่เคยเป็นเป็นครั้งแรกที่ได้มาเนาะอ้ายโบ้เลาชวนมา
เราเคยรู้ไหมว่ามีสถานที่แบบนี้อยู่ตรงนี้
เห็นในคลิปอยู่ก็อยากมาแล้วได้มาเห็นเนาะได้มาสัมผัสก็รู้สึกว่า
โอ้โห
ว้า
โอ้โห
ว แบงคอกประเทศไทยที่เจริญที่สุดค่ะ
อ่ะชี้ให้คนเขมรดูหน่อยว่านี่คือความเจริญ
ว้าว
น้องน้ำรู้หรือยังว่าทางล่างนี่จะมีรถไฟฟ้าใต้ดิน
ใช่ค่ะ
อ่ะ แล้วทางบนก็จะมีสะพาน
เลอะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกชั้นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ชั้นเลยเนี่ย
ถนน แล้วก็แล้วก็มีรางรถไฟค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้นะฮะ
โอ้สวยมากวิวมุมเนี้ยแล้วก็มีแต่ตึกตึกเยอะมากทุกคนแล้วก็มีแต่ตึกสวยๆนะคะแล้วก็ ตึกแบบ น่าอยู่ทั้งนั้นเลยแล้วก็แบบเป็นตึกที่แบบสูงๆสวยๆใหญ่ๆนะคะ
ฮะ
ป๋า
วันนี้สาวสาวลาวน้องน้ำสาวลาวอินดี้นะฮะฝากช่องน้องน้ำด้วยนะฮะ สาวลาวอินดี้นะฮะวันนี้
แมน
น้องน้ำมาทำอะไรที่กรุงเทพ
เออบ่ได้มาสี่ปีแหละ
โอ้
มามา <laughs> มาเล่นมาเล่นมาเที่ยว
มาเที่ยว
มาบ่มาบ่เฮิงเพราะว่าที่จริงอะอยากมาเฮ็ดงานแหละแต่ว่ามันบ่มีคนอยู่บ้านนำพ่อนำแม่ไง
อ๋ออยู่บ้านเฮ็ดหยังอยู่บ้านน่ะ
แล้ว อยู่บ้านก็เลี้ยงหลานเลี้ยงงัวอยู่กับพ่อกับแม่
อืม อืมฮะเลี้ยงงัว
มีงัวพร้อม
โอ
ที่จริงอะอ้ยากมาเฮ็ดงานอยู่แต่ว่าด้วยความที่ว่าพ่อแม่ก็เฒ่าแล้วก็พี่สาวก็ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยบ่มีคนอยู่นำป๊า
อืม แล้วไงต่อแล้วไงต่ออยากฟังไงเนี่ย
<coughs> หายใจก่อนดูรถก่อนนะคะ ก็เออเราตรงนี้เราจับได้ป่ะพี่โบ พี่โบ
จับได้จับได้
แบบคล้ายๆว่าที่จริงก็อยากไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยแหละแต่ว่าพ่อแม่เฒ่าแล้วก็พี่สาวก็ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยน้องสาวก็มาอยู่กรุงเทพมาอยู่ประเทศไทยพี่ชายก็มาอยู่บ่มีคนอยู่นำพ่อนำแม่แหมแล้วด้วยความที่ว่าตัวเองอะกะกะพอมีพอมีพออยู่พอกินก็บ่ได้ถือว่าขนาดว่าแบบรวยหรอกคือว่าเราพอมีนะไอ้โบอ้ายว่าเออพอพอมีอยู่ก็ได้เงินจากนี่แหละประเทศไทยนี่แหละมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่แหละ
อ่า อ่า เอาแล้วเราเคยมาทำงานประเทศไทยตอนไหนล่ะ
มาตั้งแต่อายุสิบหก
อ๋อก็แสดงว่ากลับบ้านไปแล้วสี่ปีบ่ได้เฮ็ด ก่อนหน้าเคยงานอยู่ประเทศไทย
โอ้ เคยเฮ็ดแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้นะแบบว่าอาศัยเงินนำเอื้อยนำหยังฝากมาให้กินจั่งซี้นะ
อ่ะถามจากใจ
ค่ะ
ตอนที่เคยมาทำงานประเทศไทยเนาะ ได้อิหยังจากประเทศไทยแน่
ได้ได้เห็นได้เห็นความเจริญของประเทศไทย
อืม
ได้เจอเจ้านายไทย
อืม
อีหลีได้ได้เห็นในสิ่งที่อยู่บ้านเราบ่เห็นบ่มีอะนะเออคือตึกคือหยังสีกันเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์แม่นบ่เออทำไมสวยอะไรแบบเนี้ยใช่เปล่าสูงจังเลยเขาทำยังไงทำไมมันสูงขนาดนี้ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้อะไรแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
พอได้มาเห็นพอได้มาสัมผัสก็รู้สึกแบบเออดีใจนี่คือประเทศไทยจริงๆ
เราคิดว่าตัวเองโชคดีไหมที่ได้มาเห็นประเทศไทย
โชคดีโชคดีนะเพราะว่ากรุงเทพหรือว่าประเทศไทยก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเรา
อืม
นะคะแต่ว่ามันมันแต่ว่ากรุงเทพหรือว่าประเทศไทยต่างจากบ้านเราอะใกล้กันแต่ว่ามันต่างกันไหมต่างกันแรงไหมคืออยู่บ้านเรามันบ่มีจั่งซี้อะต้องมาเห็นอยู่เมืองไทยหรือว่าเห็นอยู่กรุงเทพเนาะทุกคน
เขาว่าจั่งซี้น้องน้ำภูมิใจว่าจะได้เห็นเด้
ก็ดีใจนะคะ
เอาภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
อ่ะถามต่อภูมิใจอีหยังเลยบ่แม่นบ้านเฮา
ก็อยู่บ้านเราไม่มีไง
อ่า
มาเห็นก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจสิคะ
อยากได้ปะ
ถ้าที่บ้านเรามีก็ดีนะ
อ๋อ
จะได้การเดินทางจะได้สะบุสะดวกสบาย
แล้วคิดว่ามันจะมีปะ
ยากอะก็คงยากอะก็ก็รู้รู้อยู่ว่าบ้านเราเป็นจั่งใดเนาะได้มาเห็นแต่อยู่ประเทศไทยนี่ล่ะ
และอิจฉาประเทศไทยไหม
อิจฉาม
โอ้โห
ก อิจฉาคนไทยเนาะ อิจฉาอิจฉาแบบ ประเทศไทยอิจฉาประเทศไทยได้บ่ ก็
อิจฉาแบบไหนล่ะ
แบบคล้ายๆแบบ เขาเจ้าเก่งไหม ประเทศไทยเขาเจ้า มีความสามารถไหม
ก็อิจฉาก็ได้อิจฉานะ
แม่น แม่น
และยอมรับไหมว่าประเทศไทยเจริญกว่าประเทศเรา
ยอมรับ
อ่า
ยอมรับพันเปอร์เซ็นต์เลยจ้า
อ่ะ ได้เห็นแล้วก็ดีใจเนาะ
แม่น
นี่แหละครับคือความเจริญที่สัมผัสได้น้องน้ำรู้ไหมว่าคืออะไรโรงพยาบาลเนี่ยนะ
โอ้สีฟ้าบ่
นี่เป็นแนวยาวอะไรเนี่ยเป็นจะเป็นโรงพยาบาลจุฬา
หมดเลยเหรอ
แมนตึกใหญ่ขนาดนี้
โอ้ คือคือคือหลายแท้ใช้ใช้ใช้โรงพยาบาล
นะ
อันนี้ก็แม่นเหรอ
เนี่ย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 เห็นไหม
แม่นหมดทุกตึกเลยเหรอ
เนี่ย ตึกเลยเนี่ยเป็นโรงพยาบาลจุฬา
โอ้ โรงพยาบาลทำไมใหญ่ขนาดนี้
เป็นโรงพยาบาลจุฬาเนี่ย
โอ้
เป็นสภากากาชาดเห็นไหมจะเวลามีงานกาชาดจะมีงานอยู่ตรงนี้
สะพาน โอ้อันนี้ก็จะเอิ้นสวนลุมแม่นบ่
แมนถ้าบ้านเราจะเรียกว่าองค์การกาแดงเนาะ
โอ้ ไปเจ้าสิย่างไปอยู่บ่นี่
เอาไปไป
โอ้
มุมเนี้ยน้องน้ำสวยมากตรงนี้มองเห็นตึกนี่
ป๊า เออสวย สวยแรงพี่น้องเอ้ย
อ่าสวย คือบาบูมาหลายครั้งเลยน้องน้ำมาหลายเทื่อแล้ว
โอ้เฮาเคยเฮากำลังเคยมา
แล้วก็นี้ ดูตึกน้องน้ำ
แม่นสวยมากค่ะ อันนี้ให้มาให้มาสีแดงน่ะอิหยังให้บ่
คือวันนี้ อันนั้นก็จะเป็นเหมือนอ่าสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส
ใต้ดินบ่
อ่าใช่สถานีสีลม
โอ้ โอ้นี่ล่ะพื้นที่
นี่
รถไฟมาอีกแล้วทุกคนว้าว รถไฟมาแล้ว ว้า
เรายังพูดถึงเรื่องโรงพยาบาลไม่จบนะนี่
ว
โรงพยาบาลที่ช่วยเหลือเด็กลาวผ่าตัดหัวใจ
เออ
ตรงนี้แหละ เนี่ย
เฮาก็รู้
โอ้โห
คือใหญ่เนาะใหญ่แรงเนาะ ป๊าสวนก็เป็นมาใหญ่แท้นี่ สวนก็ใหญ่
ปกติแล้วน้องน้ำ เขาเคยเห็นสวนนี่อยู่ใส่
ค่ะ สวนนี่อยู่อยู่ไสน้อ
อยู่ดินดิ
ฮะ
อยู่ดิน
สวนนี้อยู่ดิน
เอ้า สวนก็ต้องอยู่บนดินดิ
อ๋อหมายถึงสวนนี่บ่
แมน
แต่ว่านี่มันเป็นมันมันอยู่มันอยู่บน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 ตึก
บนตึก เงือดบ่เป็นเฮ็ดเฮ็ดได้ยังไง
แม่นงามแรงทุกคนแล้วก็สวยมากดูสิมีต้นมงต้นไม้ สวยจริงอ่ะมาตอนนั้นยังไม่เสร็จเลยมารอบนี้เสร็จแล้ว
อ๋อ
ก็จะสร้างไว้แรงแล้ว
คนไทยเนาะ วันนี้สาวลาวอิจฉาเด้ อิจฉาประเทศไทย
ไปโบย่างมาทางไหน
แล้วก็ลงตรงนี้
ทางนี้วะไป โอ้ งามแน่เลยมุมนี่คืองามแท้
เหมือนงามปะ ยิ่งกลางคืนนะน้องน้ำจะเปิดไฟสวยมากตรงนี้
เออผู้ วิวสวยแฮงทุกคนเอ้ย
ตรงนี้เปิดไฟสวยมาก
ป้า ว้าไอ้โบ้คืองามแท้
มุมนี้ก็จะมองเห็นแยก แยกวิทยุน้องน้ำแยกวิทยุแล้วก็จะเป็นสวนอ่าตึกวันแบงคอก
ทางนี้แม่นบ่ที่ว่าเราเคยไปแม่นบ่
แมน แมนตึกวันแบงคอก
อ๋อ
บนถนนพระรามสี่
ป๊าผู้ผู้คนจะขึ้นไปหม้องหั้นน่ะ
โอ้โห
ป๊าคนหลายแรงพี่น้อง
โอ้โหคนเยอะ
ป๊ามุม มุมไหนก็คือสวยหมดเลยนะคะ
น้องน้ำฝั่งนี้น้องน้ำสวยมาก ตรงนี้ นี
อือ่
ลงมามุมนี้สวยมาก
ผู้ผู้ผู้เขาจะขึ้นไปเทิงๆน่ะ เนาะ
เดี๋ยวพาไปทางเดิน
ป๊าเบิ่งๆบางคนอยู่หั้น
สวยมากมุมนี้
ป๊า มาเล่นสวนลอยฟ้าทุกคน อยู่ห้างเปิดใหม่สวยมาก
แสดงว่าต้อง
ใครไม่เคยมาต้องลองมา
ต้องมีคนอิจฉาน้องน้ำเนี่ยเนี่ย
ใครไม่เคยมาต้องลองมานะคะ สวยแรงพี่น้อง
ต้องมีคนอิจฉาสาวลาวดิ
โอ้ย แน่นอน บ่ได้ได้มาบ่มีไผมากรุงเทพได้ง่ายๆเด้อจ้า
โอ้โห
ถ้าบ่มีเงินหมื่นหนึ่งค่ะ
โอ้โหคนเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
เอ้า เดี๋ยวไอ้โบ้ขอเว้าก่อนสะดามเว้าอีหลีเด้อพี่น้องคันบ่มีเงินฮอดหมื่นมากรุงเทพบ่ได้เด้อจ้า
ว่า เอาคือว่าสั้น
อ้าว มาเราก็ต้องมีซื้ออยู่ซื้อกินเช่าห้องเช่าห้องพักอะไรแบบนี้เนาะ
อ่าเช่าห้อง ค่าใช้จ่ายเนาะ
ก็ อืม คันสิให้เว้าก็ถ้าบ่รวยอะ มาเที่ยวกรุงเทพบ่ได้ดอก
โอ้ ฮะ
แม่นบ่แต่ว่าสนามก็บ่รวยแต่ว่ามีพออยู่พอกิน ก็เลยมาได้ เอ้ย
นี่ฮะจากมุมนี้ครับท่านผู้ชมครับเราจะเห็นถึงความ ตื่นตาตื่นใจนะฮะโอ้โหคนเยอะมากครับน้องน้ำ
แม่นจ้า
นี่แหละคือประเทศไทยนะคือประเทศที่เสรีนะฮะสาวลาวได้เห็นแล้วก็บอกเลยว่าตะลึงเนี่ยกับสิ่งที่
แม่น
เห็นอยู่ตรงหน้าเนาะ น้องน้ำเห็นถนนมานะ
เห็นจ้า
อ่าอ่ะมาขอบคุณน้องน้ำไม่หลายเด้อ
เอ้า
อาจจะไปถ่ายคลิปต่อแล้ววันนี้
พอแล้วบ่
พ่อแล้ว นี่ฮะ
พอแล้ว
ครับเพราะว่ามันยาวๆเดี๋ยวมันจะไปต่ออีกเนาะท่านผู้ชมครับก็คือเป็นคลิปวิดีโอที่อยากจะให้ได้เห็นถึงความเจริญของประเทศไทยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนะเพื่อเป็นแนวทางในการรับชมนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สิเว้าเองเนาะ
ว้าว